สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวท่อแดงสาย4นะครับ เป็นของ Wave 110i นะครับตัวนี้ก็เป็น Wave 110i ตัวใหม่นะครับตัวเก่าก็ใส่ได้นะครับ เป็น S1 แบบผ่าหมกนะครับตัวนี้ ลูกนะครับก็ใส่ตั้งแต่ลูก53นะครับ คอ 1.1 นะครับตัวนี้เป็นปลายรุ่นใหม่นะครับ นี่เลยนะครับผม แดงสาย4เดิมเวฟ 110i นะครับตัวนี้ ส่วนปากท่อนะครับก็28มิลนะครับตัวนี้ มีเอกลักษณ์นะครับมี โลโก้นะครับของแดงสาย4นะครับติดกับคอท่อด้วยนะครับตัวนี้ พี่ๆน้องๆสนใจเพิ่มเติมก็เข้าไปดูนะครับที่รีวิวของเราได้นะครับเรารีวิวประจำเลยนะครับ ก็มี พวงกุญแจมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ แพ็คให้หน่อย ผมจะใส่ไปกับลังของโอราชบุรีนะครับเนื่องจากว่าท่อแดงสาย4นะครับไม่มีลังมานะฮะ แถมสติ๊กเกอร์ด้วย1อันนะครับของ ท.เรซซิ่งช็อปเรา จัดส่งนะครับ ใบนี้นะครับไปจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ก็ จัดส่งตามที่อยู่นี้เลยนะครับรอรับได้เลยนะครับไม่เกิน2วันนะครับ หากพี่ๆน้องๆสนใจก็ ทักสอบถามทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ